ละครเวทีเป็นการแสดงที่อยู่ระหว่างความจริงและสมมุติ ถึงแม้เรื่องราวจะถูกสมมุติขึ้นมาก็ตาม แต่ตัวละครในเวทีนั้น ชะตากรรมของพวกเขาเป็นของจริง แต่ปัญหาก็คือ เธอกับฉันเป็นผู้ชมหรือเป็นตัวละครในเรื่องกันแน่ ไม่มีใครรู้หรอก แต่ยังไง ไม่มีอะไรหลอกง่ายไปกว่าประสาทสัมผัสแล้วล่ะ มีอยู่หนึ่งอย่างที่เรารู้แน่นอน ก็คือคำพยากรณ์นั้นเป็นจริง เพราะว่าในเรื่องนี้ คำพยากรณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งในชะตากรรมของทุกตัวละคร เฮ้อ เจ้าไม่เชื่อเหรอ แต่เจ้าก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรายังไม่ได้พูดอะไรเลย ทั้งหมดเป็นแค่เสียงในหัวของเจ้าทั้งนั้น ตอนนี้เจ้าคงรู้แล้วสินะว่าคำพยากรณ์กลายเป็นจริงแล้ว และทุกอย่างได้สลายไปกับสายน้ำ และเจ้า ก็คือคนสุดท้ายที่อยู่กับเรา เพราะงั้น ต่อให้โชคชะตาจะเล่นตลกกับเจ้า ก็มีแค่โชคชะตาเท่านั้นที่ไม่เคยหลอกเจ้า นอกจาก เจ้าจะหลอก โชคชะตาก่อน